สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอพี่นนท์เหมือนเดิมนะครับพี่นนท์วันนี้จะมาพับบูมเมอแรงนะครับซีซั่น2นะ แบบที่2เลยนะครับรุ่นที่2นะครับนี่แบบนี้เลยมันจะมี3แฉกนะครับปกติแล้วบูมเมอแรงนะจะมี แค่2แฉกนะที่พี่นนท์พับไปนะครับนี่เลย แล้วก็เราก็งออย่างนี้ด้วยนะครับแบบร่อนดีมากนะร่อนดีกว่าอันเก่านะครับแบบ ปาไปแล้วก็กลับมานะครับแต่ อยู่ที่การพับด้วยนะครับการพับการปานะครับก่อนที่จะไป ดูการพับนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้พี่นนท์ ถึง 1,000 ด้วยนะครับ 1,000 ไลค์ด้วยนะครับผมโอเคมาเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกก็พับครึ่งกระดาษแนวยาวก่อนเลยนะครับผม แนวยาวนะครับปึ๊บ โอเคพอได้แบบนี้แล้วก็ พับสามเหลี่ยมนะครับพับสามเหลี่ยมเข้ามาแบบนี้นะครับให้ มุมตรงนี้มาอยู่ตรงกลางนะครับผมให้มาอยู่ตรงกลางเส้นนะครับที่เราขีดไว้นะครับผม สามเหลี่ยมแบบนี้นะแล้วก็ให้ มุมมาอยู่ตรงกลางนี่ตรงเส้นอย่างนี้นะครับผม พอตรงแล้วเราค่อยๆรีดนะครับ ตรงแล้วแล้วก็รีดเลย ปึ๊บ แบบนี้นะครับ ปึ๊บ ก็หันมาแบบนี้เลย แล้วก็พับ สามเหลี่ยมเข้าแบบนี้ด้วยนะครับปุ๊บ ให้มันตรงกับอันนี้นะครับผมเส้นอันนี้เลยนะครับ พับเข้าไปเลย เล็งก่อนนะครับเล็งแล้วก็เปิดใหม่อีกทีนึงนี่มันเกินแล้ว ถ้ามันเกินแล้วก็พับใหม่นะครับ พับใหม่ให้มันตรงกับเส้นนะครับผม ปึ๊บ ประมาณนี้ตรงแล้วนะครับ พอตรงแล้วเราก็ทำการรีดได้เลย นี่แล้วเราก็จะได้รอยสามเหลี่ยมนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ทำการตัด ออกเลยนะครับผม ชึบนี่แล้วก็อีกข้างก็เหมือนกันนะครับผม อีกข้างก็ตัดออกเหมือนกันเลย ให้เหลือแค่สามเหลี่ยมนะครับ ปึ๊บนี่เราก็จะได้กระดาษสามเหลี่ยมแล้วนะครับ สามเหลี่ยมที่เรา พับแล้วก็ตัดมานะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะพับเข้าแบบนี้เลยนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ทำการรีดเลย แล้วก็พับอีกข้างหนึ่งกัน ทั้ง3ด้านเลยนะครับผมพับทั้ง3ด้านเลยนะ ปึ๊บนี่แล้วก็พับอีกด้านหนึ่งนะครับผม ทั้ง3ด้าน3มุมนะครับพับเหมือนกันเลยนะ ปึ๊บ โอเคมาถึงขั้นตอนนี้ก็เปิดขึ้นนะครับ สังเกตได้ว่าจะเป็นรอยแบบเยอะมากนะครับจำให้ดีนะ ขั้นตอนต่อไปให้เราพับขึ้นนะครับให้มาอยู่ตรงกลางพอดีนะครับตรงกลางพอดีนะพับขึ้นนะครับแบบนี้นะ ปึ๊บ ให้ตรงกันนะครับเส้นนะครับสังเกตว่าเส้นมันจะตรงกันนะ เราทำการรีดเลยพอตรงกันแล้วนะครับ ทั้ง3ด้านเลยนะครับผมเปิดออกแล้วก็พับอีกด้านหนึ่ง พับทั้ง3ด้าน3มุมเลยนะครับ ปึ๊บ ด้านนี้ด้วยครับผมพับเข้าไปเลย ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ก็จะได้อย่างนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราบีบเข้ามา แบบนี้นะครับ แล้วเราก็รีดตรงนี้ก่อนเลย บีบแล้วเราก็รีดตรงนี้นะครับให้มันตรงกันปึ๊บ บีบแล้วก็รีดครับผมนี่มันจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เราบีบเข้าไปอย่างนี้เลยครับปึ๊บ ให้เราบีบเข้าไปตรงกลางนะครับแบบนี้นะปุ๊บแบบนี้นะครับผม แล้วก็พับอันนี้ลงเลยปุ๊บ นี่ พับทีละข้างนะครับใจเย็นๆนะครับขั้นตอนนี้ ให้มันเท่ากันนะครับปุ๊บพอเท่าแล้วก็เราก็บีบเข้าไปปุ๊บพับแบบนี้เลย นี่นะครับ สังเกตว่าต้องเล็งให้เท่าก่อนนะครับเล็งให้เท่ากันแล้วก็ตึงๆนะครับ แล้วก็ พับลงปุ๊บแบบนี้เลยนี่เราก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ สวยงามเลย ขั้นตอนต่อไปให้เรากลับด้านครับผมกลับด้านมาปุ๊บ แล้วก็พับตรงนี้เข้าเลยครับผม พับครึ่งหนึ่งนะครับสังเกตได้ว่าครึ่งหนึ่งนะครับมันก็จะเท่ากันพอดีนะ ปุ๊บ พับแบบนี้แล้วก็รีดเลยครับผม รีดเฉพาะตรงนี้พอนะครับรีดเฉพาะตรงนี้นะตรงนี้ให้มันโดไปไม่เป็นไรนะครับให้มันโดขึ้นไปเลยปุ๊บ โอเคแล้วก็พลิกมาปุ๊บ เราก็พับอีกด้านหนึ่ง ทั้งหมด3ด้านนะครับเหมือนกันเลยพับปุ๊บ แบ่งครึ่งนะครับนี่สังเกตได้ว่าก็ครึ่งหนึ่งพอดีนะครับมันจะเท่ากันพอดีเลยปุ๊บข้างนี้ก็ปล่อยให้มันโดไปนะครับปุ๊บเราก็มาพับอีกข้างหนึ่งที่เหลือนะครับ พับครึ่งหนึ่งกันปุ๊บ โอเคแล้วก็รีดครับผมปุ๊บนี่เท่ากันละ ขั้นตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็บีบเข้ามารวมกันเหมือนเดิมนะครับ นี่แบบนี้เลย เหมือนเดิมนะเหมือนเดิมนะแล้วก็รีดนะครับรีดขอบๆก่อนนะครับผม นี่แบบนี้นะ มันจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับผม ให้เราทำการพับทีละข้างเลย ดันอันนี้เข้าไปปุ๊บ ดันเข้าไปนะครับแล้วก็พับลงแบบนี้เลยปุ๊บ นี่ มันจะเป็นล็อกของมันอยู่แล้วนะสังเกตได้ว่าพอเราพับอันแรกปุ๊บเห็นไหมนี่พอเราดันเข้าไปปุ๊บนี่มันจะเป็นล็อกของมันอยู่เลยปุ๊บ แล้วเราก็พับอันนี้ลงปุ๊บเห็นไหมมันจะเป็นล็อกของมันนะครับ แล้วเราก็พับอันนี้ลงปุ๊บนี่ เห็นไหมง่ายๆเลยนะครับผม ปุ๊บแล้วเราก็รีดเลยปุ๊บนี่ จะเป็นแบบนี้นะครับอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่โอเคแบบนี้เลย ขั้นตอนต่อไปเก็บขอบนะครับการเก็บขอบนะครับ เราก็พับเข้าแบบนี้ก่อนเลยนะครับนี่แบบนี้นะพับเข้าปุ๊บ แล้วก็ ปุ๊บแบบนี้นะครับนี่แบบนี้นะ ปุ๊บ ให้เราขี้ออกครับพอพับได้แบบนี้แล้วเราก็พับตามรอยเลยครับปุ๊บ แล้วปุ๊บแบบนี้นะครับ เราพับขึ้นมา เฉียงขึ้นมาปุ๊บแบบนี้ กระดาษที่เหลือเราก็พับเก็บเข้าในเลยนะครับมันจะมีรูอยู่นะ มันจะมีรูตรงนี้นะครับ ให้เราพับเก็บเข้าในเลย ปุ๊บ เก็บเข้าไปข้างในแบบนี้นะครับปุ๊บ นี่มันจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับพับแบบนี้เลยทั้ง3มุมนะครับผม ปุ๊บ พับเข้าแบบนี้แล้วก็พับเข้าแบบนี้อีกรอบหนึ่ง ปุ๊บ แบบนี้นะครับแล้วก็เราก็ขี้ออกครับผม แล้วก็พับเข้าตามรอยมันเลยปุ๊บ ปุ๊บ ก็พับขึ้นมา ปุ๊บแบบนี้นะครับ แล้วเราก็พับเก็บปุ๊บ นี่ กลางก็เหมือนกันเลย อันสุดท้ายแล้วครับผม ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับขั้นตอน ที่จะทำให้มันโค้งได้นะครับล่อนแบบกลับมาหาเรานะครับก็ อันนี้เลยนะครับปุ๊บกลับมาด้านนี้นะกลับมาด้านที่ไม่มีรอยนะครับผมกลับมาด้านนี้นะครับเราก็ทำการโค้งหน่อยนะครับ โค้งอันนี้หน่อยนะครับปุ๊บแบบนี้นะ ให้มันอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับทั้ง3ด้านนะครับผม นี่นะครับนี่แบบนี้ ปุ๊บ โค้งหน่อยนะครับ โค้งนี่ให้มันอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ แบบนี้นะ แล้วก็เวลาปาก็ปาแบบนี้นะครับผมน้องๆลองเอาไปปากันดูนะครับพี่นนท์ไม่มีพื้นที่ให้ ลอง <coughs> ไม่มีพื้นที่ลองให้น้องๆดูนะครับนี่แบบนี้นะครับ นี่เฟี้ยวฟ้าวเลย นี่ น้องๆลองเอาไปลองกันได้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผมสวัสดีครับ